ตุ๊ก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 แก ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแกจะมากินตับ ที่รักรีบนอนไวๆดึกแล้วดึกไป ดึกแล้วดึกไปรีบนอนไวๆนะจ๊ะคนดี ตุ๊กแกทำหัวผงก เตรียมฉกจะกินตับฟรี อย่าดื้อนักสิ อย่าดื้อนักสิระวังเจอดีเจอผีตุ๊กแก ตุ๊ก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 แก ตุ๊กแก ตุ๊กแก นอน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 เสียเธอเจ้าจงรีบเข้านอน ให้พี่คอยปกป้องขวัญอ่อนจะคอยดูแล มามาสิเจ้าตุ๊กแกพี่จะปล่อยงูเขียวตุ๊กแกจะมากินตับ ที่รักอย่านอนคนเดียว ตุ๊กแก มันปราดเปรียวตุ๊กแก มันปราดเปรียวอย่านอนคนเดียวพี่นอนด้วยคน ตุ๊ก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 แก ตุ๊กแก ตุ๊กแก นอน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 เสียเธอเจ้าจงรีบเข้านอน ให้พี่คอยปกป้องขวัญอ่อนจะคอยดูแล มามาสิเจ้าตุ๊กแกพี่จะปล่อยงูเขียว ตุ๊กแกจะมากินตับ ที่รักอย่านอนคนเดียว ตุ๊กแก มันปราดเปรียวตุ๊กแก มันปราดเปรียวอย่านอนคนเดียวพี่นอนด้วยคน
ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก